อ่าสาธุอืม อืม น้ำพริกนะ
จ้ะน้ำพริกต้มหน่อไม้
อ๋อ
แกงยังไม่ได้แกง
น้ำพริกนี่เจไหม
น้ำพริกปูใส่ปลาย่าง
อ๋อ อ่าสาธุ อ่าขอให้โยมอยู่ดีมีความสุขนะอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย สาธุสาธุอ่าอาตมาเป็นพระธุดงค์นะอ่าเงินนี่ ไม่ไม่ได้รับนะรับเฉพาะพวกอาหารก็พอเงินนี่ให้โยมเป็นขวัญถุงนะอ่าให้เป็นขวัญถุงให้โยมเก็บไว้นะเป็นของขวัญนะอ่าให้โยมอยู่ดีมีความสุขนะอายุมั่นขวัญยืนอาตมาก็มาจากเชียงใหม่ จะไปทางกำแพง
อ๋อ กำแพง
อืม มา พักที่วัดศพโยมนะ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางต่อ
อ่า
ที่นี่มีพระมาบิณฑบาตหรือเปล่า
ไม่ค่อยมีมา
ไม่ค่อยมีมา
นานๆครั้ง
ไปใส่
อ๋อ
ไม่เยอะ
มีพระธุดงค์มาไหม
ก็มีก็มีมั่ง
นานๆมาทีนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมีโอกาสจะได้แวะมานะ มาเยี่ยมเยียน นะขอให้โยมแข็งแรงนะให้อยู่ดีมีความสุขนะ